การฟังธรรม ฟังเทศน์ฟังธรรม ในขณะที่ ทำงานทำการอย่างอื่นไปด้วยเนี่ย มักจะมีคน ตั้งคำถาม เยอะ ถามครูบาอาจารย์ถาม ใครๆว่า มันบาปไหม เรานั่ง ส้วมแล้วฟังธรรมะ มันบาปไหม กวาดบ้านถูบ้านแล้วเปิดธรรมะฟังทำอาหารแล้วเปิดธรรมะฟังมันบาปไหม ท่านก็ตอบว่าบาปบางท่านก็ตอบว่าไม่เป็นไรธรรมะมัน ได้ ทุกอย่างทุกอิริยาบถ ฝึกธรรมะในชีวิตประจำวันก็ว่าไปนะ วันนี้ก็จะตอบ ในอีกลักษณะหนึ่ง มันไม่บาปไม่ใช่บุญใช่บาปหรอก แต่ประเด็นมันอยู่ตรงนี้ ประเด็นสำคัญของการฟังธรรมะ ในขณะที่เราทำงานอย่างอื่นไปด้วยเนี่ย สมมติเราเปิดเสียงดังๆแล้วกวาดบ้านถูบ้านไป หรือทำอาหารทำกับข้าวไป หรือขับรถไป ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงที่ว่า ในขณะที่เราทำงานอื่นไปด้วยเนี่ย สติสมาธิเราจะไม่ได้ตั้งมั่นจะไม่ได้จดจ่ออยู่กับเสียงธรรมะอย่างเดียว มันจะวอกแวกไป งานการที่กำลังทำด้วย เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้มันก็จะ ดึงดูดความสนใจไปที่งานอย่างอื่น ฟังธรรมไปด้วยฟังสติมันจะไม่ได้จดจ่ออยู่ในเสียงธรรม นะ ประโยชน์มันก็จะได้ไม่เต็มที่ แต่ถ้าเราทำไปด้วยแล้วสติจดจ่ออยู่กับเสียงธรรมนะ ฟังธรรมไป ทำงานอย่างอื่นไปด้วย สติสมาธิจดจ่ออยู่กับเสียงธรรม อย่างตั้งใจนะตั้งใจฟัง นะอย่างนี้ประโยชน์มันก็จะได้เต็มที่ เหมือนเราเรียนหนังสือเนี่ยเรานั่งเรียนหนังสือแล้วเราหยอกกับเพื่อน ที่นั่งข้างๆยุกยิกยุกยิกกันไม่ฟังครูฟังบ้างไม่ฟังบ้าง สุดท้ายมันก็ไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจว่าครูสอนอะไร เหมือนกัน แต่ถ้าเราตั้งใจฟัง มันก็จะมีโอกาสเข้าใจมากกว่า มีสติสมาธิจดจ่อกับเสียงที่ครู สอน สิ่งที่ครูบรรยายครูสอนไป โอกาสที่จะทำความเข้าใจ ก็มีมากกว่า แต่เหนืออื่นใดเนี่ยมันขึ้นอยู่กับธรรมะที่เขาแสดงด้วยนะ ที่ครูบาอาจารย์แสดงที่เรากำลังเปิดฟัง จะต้องเป็นธรรมะที่ชี้ ให้ เห็น ให้ออกจากทุกข์ ได้ เป็นธรรมะเรื่อยเปื่อยพูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยก็ไม่มีประโยชน์นะไม่มีประโยชน์ทำให้เราหลุดพ้นได้นะ ธรรมะนั้นต้องชี้ ให้เกิดปัญญา ในการปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายในใจ ในตัวเราเนี่ย ให้เห็นความจริงของกายใจความจริงของขันธ์ห้า ความจริงของชีวิตเราเนี่ย ชี้ให้เห็นตรงเนี้ย สำคัญ องค์ประกอบในการฟังเนี่ย ก็คือการฟัง ต้องตั้งใจ มีสติสมาธิจดจ่ออยู่กับเสียงธรรม อันนี้แล้วแต่ความสามารถของแต่ละบุคคลแล้วก็คือว่า ถ้าคุณทำงานไปด้วย แล้วสติสมาธิจดจ่ออยู่กับเสียงธรรมตลอด ก็โอเคก็ทำได้ แต่ถ้า คุณไม่มีความสามารถทำได้คุณก็ต้องตั้งใจนั่งฟัง อย่าง มีสติสมาธิอยู่กับเสียงธรรมนั้นโดยไม่ต้องทำอย่างอื่น เราเปิดธรรมะทิ้งไว้ทั้งวันแล้วก็เดินไปนั่นไปนี่ไปทำนั่นทำนี่ ฟังบ้างไม่ฟังบ้างอย่างเงี้ย เปรียบเทียบกับ เราตั้งใจฟังแค่ชั่วโมงเดียวอันไหนจะมีประโยชน์มากกว่า ธรรมะเป็นธรรมะอันเดียวกันนะ ธรรมะอันเดียวกัน ไม่ต้องฟังเยอะ ฟังธรรมะที่พูดถึงขันธ์ห้าชี้ให้เห็น การเกิดดับ ความไม่เที่ยง ชี้ให้เห็น ความที่เราไม่สามารถไปบังคับบัญชา สิ่งใดๆสิ่งต่างๆที่ปรากฏกับกายกับใจเราเนี่ย เราไม่สามารถไปบังคับให้มันเป็นไป ดังที่เราต้องการ ได้นี่แหละคือเห็นอนัตตา ทำให้เห็นไตรลักษณ์เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาความแปรปรวนเปลี่ยนแปลง และก็ความที่เราไม่สามารถไปบังคับบัญชาให้มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ นี่ธรรมะต้องเป็นธรรมะแบบนี้ ถึงจะทำให้เราปล่อยวางความยึดมั่นถือมั่นในกายใจในตัวตนในขันธ์ห้าในชีวิต ก้อนชีวิตก้อนที่เรา ที่ว่าชีวิตเรานี่แหละ ธรรมะต้อง ธรรมะเรื่องนี้ นะ ไม่ใช่ธรรมะเรื่องเรื่อยเปื่อยเรื่องเทวดาพญานาค นะ ไปเดินธุดงค์ไปเจอพญานาคไปเห็นนั่นเห็นนี่อะไรอย่างนี้ ตัวนี้มันไม่ได้ออกจากทุกข์ได้ฟังเพลิดเพลินได้ฟังสนุกสนานได้ แล้วก็ สองเรื่องนะ สรุปให้ฟังอีกที ตั้งใจ มั่นจดจ่ออยู่กับเสียงธรรมนะ ส่วนประเด็นเราจะทำงานหรือไม่ทำงานอย่างอื่นไปด้วยแล้วแต่ความสามารถแต่ละบุคคลแต่จะต้องมีสติสมาธิ จดจ่ออยู่กับเสียงธรรม มันถึงจะเข้าใจ และธรรมะต้องธรรมะที่ชี้เห็นความจริง ให้เห็นไตรลักษณ์ ของขันธ์ห้า ของขันธ์ห้ากายใจเราเนี่ย รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ ว่ามันไม่เที่ยงมันแปรปรวนเปลี่ยนแปลง มันไม่ใช่เรา ต้องเป็นธรรมะตรงนี้ ที่พระพุทธเจ้าปลดล็อกให้ปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยท่านก็ชี้ลงที่ขันธ์ห้าเนี่ย พระสารีบุตรก็เหมือนกัน ชี้ลงที่ขันธ์ห้า ให้เป็นไตรลักษณ์ ให้เห็นเป็นไตรลักษณ์ แล้วท่านเน้นเฉพาะเรื่องเวทนาด้วยของพระสารีบุตรเนี่ย เมื่อสุขเกิดทุกข์ก็ไม่เกิด ความรู้สึกเฉยๆก็ไม่เกิด เมื่อทุกข์เกิด ความสุขก็ไม่เกิดความรู้สึกเฉยๆก็ไม่เกิด เมื่อเกิดความรู้สึกเฉยๆความสุขก็ไม่มีความทุกข์ก็ไม่มี เนี่ย ทุกข์สุขเฉยๆเนี่ยมันเกิดตลอดเวลา แล้วมัน เกิดได้ทีละอย่าง นั่นแหละมัน ท่านชี้ให้เห็นถึงการเปลี่ยนแปลงหรือความเป็นอนิจจังของเวทนา แล้วมันจะทุกข์จะสุขจะเฉยๆเนี่ยมันก็เป็นของมันเอง เราไม่ได้ไปบงการมันนะว่าเฮ้ยตอนนี้คุณควรจะสุขนะ อย่างเราดูหนังดูละครดูเรื่องตลกขำขันใน YouTube ในทีวีเนี่ย เราไม่ต้องไปบอกมันหรอกว่าเฮ้ยคุณควรหัวเราะคุณควรมีความสุขนะ ตอนนี้ หรือคุณควรมีทุกข์นะ หรือเฉยๆนะ เขารู้หน้าที่เขาเองเขาตัดสินใจของเขาเองได้ เวทนา ธรรมชาติเขาเกิด ขึ้นเอง เขาจะสุขจะทุกข์เขาตัดสินใจเองไม่ต้องไปสั่งเราสั่งเขาไม่ได้ นี่แหละ พอสั่งไม่ได้มันก็เลย มันไม่ใช่เราไง พอเราไปบังคับบัญชา ให้มันเป็นไปอย่างที่เราต้องการได้ อย่างเราป่วย เราก็อยากหายมันก็ไม่หาย ไม่อยากตายมันก็ไม่ตาย เนี่ย เนี่ยธรรมะ ต้องเป็นธรรมะที่ชี้ให้เห็นความจริงของขันธ์ห้าของชีวิตเรา แล้วก็มีสติ สมาธิตั้งมั่นจดจ่ออยู่กับเสียงธรรม มันไม่ได้เกี่ยวกับว่าบุญบาปอะไรหรอก ไม่เหมาะสมไปนั่งส้วมแล้วฟังธรรมะไม่เหมาะสมอะไร ไม่เกี่ยวตรงนั้น เกี่ยวตรงประโยชน์ที่จะทำให้คุณออกจากทุกข์นี่แหละนั่งส้วมเลยสิ มัน ปลอดโปร่งดีไง แล้วถ้าเปิดธรรมะตั้งใจฟังไปด้วยนะ เอาให้จบกันเลย1 ชั่วโมง30 นาทีนั่งอยู่ในนั้นนะถ้าคนอื่นไม่รอคิวนะ มันปลอดโปร่งสบายนะสติจดจ่ออยู่กับเสียงธรรมเนี่ย แล้วสังเกตอาการฟังไปด้วย สังเกตอาการ ที่มันเกิดขึ้น มันก็จะเห็นเกิดปัญญาเห็นแจ้งขึ้นมา ตอนที่พระพุทธเจ้าปลดล็อกให้ปัญจวัคคีย์ แล้วก็นั่งฟังคุยกันธรรมดานี่แหละ พระสารีบุตรด้วยก็นั่งพัดยีให้พระพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าก็แสดงธรรมให้หลานพระสารีบุตรฟัง สารีบุตรท่านก็นั่งพัดยีให้พระพุทธเจ้า ก็นั่งคุยกันธรรมดา แต่ท่านตั้งใจฟัง สติสมาธิจดจ่ออยู่กับเสียงธรรม แล้วเป็นธรรมที่เป็น ชี้ทางให้ออกจากทุกข์ ที่ท่านแสดงธรรมเนี่ย ท่านเป็นแค่ผู้ชี้ทางชี้บอกทาง ท่านชี้ให้เห็นว่า กายรูป มันเที่ยงไม่เที่ยง ไม่เที่ยง เพราะมันไม่เที่ยงเนี่ยมันเป็นทุกข์หรือสุขล่ะ เป็นทุกข์ แล้วคุณทำให้มันเที่ยงได้ไหม ทำให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ตามที่ใจคุณต้องการได้ไหมไม่ได้ นั่นแหละ แล้วมันใช่เราไหมล่ะ มันเป็นเราไหมล่ะ เราไปบังคับสั่งการบังคับบัญชาให้มันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ก็ไม่ได้ แล้วมันใช่เราไหมล่ะ นี่แหละท่านชี้ตรงเนี้ย ให้เห็น เป็นแค่ผู้บอกทางเป็นแค่ผู้ชี้ทาง เราต้อง เห็นด้วยปัญญาของเราเองนั่นแหละ ในขณะที่เราฟัง เราก็ มีสติสมาธิอยู่กับเสียงธรรม จดจ่ออยู่ตรงนั้น แล้วก็สังเกต สิ่งที่มันเกิดดับ อยู่กับเรากายใจเราที่มันแปรปรวนเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย เห็นตามสิ่งที่ท่านกำลังชี้อยู่ในขณะนั้นแต่ละขณะแต่ละขณะนะ เห็นตามนั้น มันก็เกิดเป็นปัญญาภาวนาเป็นปัญญาที่เป็นประสบการณ์ของตนเอง มันก็เกิดมรรคสมังคีเลยขณะจิตนั้น มันก็พลิกเลยพลิกจาก อวิชชาความไม่รู้ มาเป็นรู้แจ้งไงรู้แจ้งในขันธ์ห้านี่ไง นี่แหละ สรุปอีกทีหนึ่ง การ ทำงานทำการอย่างอื่น ไปด้วยฟังธรรมะไปด้วย เปิดดังๆตั้งแต่เช้าตี 3ตี 4นะเปิดดังๆไม่ฟังหรอก เปิดให้ชาวบ้านเขาฟังว่าตัวเองสนใจธรรมะ <laughs> อย่างนั้นไม่มีประโยชน์ เปิดไปจนตายก็ไม่มีประโยชน์ ได้อย่างเดียวตรงเขาบอกว่าเรา สนใจใฝ่ธรรมแค่นั้นเอง <laughs> แต่เขาเทศเขาพูดเรื่องอะไรไม่รู้ เปิดดังไว้ก่อนอะไรเงี้ยไม่มีประโยชน์หรอก แต่ถ้าเปิดแล้วตั้งใจฟังมีสติสมาธิจดจ่ออยู่กับเสียงธรรมไม่ต้องทำอย่างอื่นก็ได้หรือจะทำอย่างอื่นก็ได้ขอให้คุณมีสติสมาธิอยู่กับเสียงธรรมให้ได้แค่นั้นเอง และธรรมต้องเป็นธรรม ที่ชี้ให้เห็นความเปลี่ยนแปลงในขันธ์ห้านี่แหละ โอเคนะเข้าใจนะ